สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการรีวิวกุญแจสแกนลายนิ้วมือ ยี่ห้อ DERMOVE รุ่น A10 แพคเกจจิ้งแบบในรูปนะครับ มีรับประกัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เปลี่ยนใหม่ทันทีไม่มีรอซ่อม อันนี้ผมแอบตัดเปิด ตัวแพ็กเกจไปแล้วนะครับ เราดึงการ์ดออกมาได้เลย ด้านในนะครับก็จะมีตัวกุญแจ มีสาย MicroUSB แล้วก็มีแผ่นการ์ด ซึ่งภายในแผ่นการ์ดเนี่ย ด้านในก็จะมีวิธีการใช้งานอยู่ นะฮะ แต่ถ้าเราขี้เกียจอ่านไม่เป็นไรครับ วันนี้ผมมา สาธิตให้ดูว่าวิธีการใช้งานมันค่อนข้างง่ายนะครับ เริ่มต้นแกะกล่องออกมาเนี่ย ตัวกุญแจจะสามารถปลดล็อกได้จากทุกนิ้วมือเลยนะครับ ถ้าปลดล็อกสำเร็จจะเป็นสีเขียวนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ตั้งนิ้วแอดมินนะครับ แอดมินจะเป็นสองนิ้วแรกนะครับ ส่วนอีกแปดนิ้วที่เหลือเนี่ยจะเป็นนิ้ว user ธรรมดา เพราะฉะนั้นเราสามารถตั้งค่านิ้วเราเองให้เป็นนิ้วแอดมินได้ ส่วนอีกแปดนิ้วที่เหลือก็จะเป็นนิ้วคนในครอบครัว ซึ่งแอดมินสามารถเพิ่มนิ้วอื่นๆได้ แล้วก็สามารถรีเซ็ตเครื่องลบลายนิ้วมือทั้งหมดให้กลับมาเป็น ตัวกุญแจใหม่ๆที่ ยังไม่มีการลงทะเบียนลายนิ้วมือใดๆแบบนี้ได้ นะครับ อ่ะ มาลองวิธีการลงทะเบียนนิ้วมือแรกกัน กดค้างไว้ประมาณห้าวินาทีครับ จนขึ้นไฟกระพริบสีฟ้าขึ้นมา อ่ะ จากนั้นสแกนนิ้วลงไปเลย ทำเหมือนที่เราสแกนนิ้วในโทรศัพท์มือถือ จนกว่าจะมีเสียงดังตี๊ดยาวๆแบบนี้คือสำเร็จละ อืม เพราะฉะนั้น ตัวนิ้วโป้ง ก็จะปลดล็อกได้ แต่นิ้วอื่นจะปลดล็อกไม่ได้แล้วนะครับ นี่ ต่อไปวิธีการ เพิ่มลายนิ้วมือที่สอง หรือเพิ่มลายนิ้วมืออื่นๆก็เหมือนกันนะครับ กดค้างไว้แบบเดิมเลย ทำเหมือน ขั้นตอนแรกจนกว่าจะขึ้น แอล อี ดี สีฟ้า พอขึ้นแล้วเราก็ ยืนยันลายนิ้วมือแอดมินก่อนนะครับ ก็คือต้องใส่นิ้วโป้งก่อนแล้ว อืมจากนั้นใส่ลายนิ้วมืออื่นได้ ลายนิ้วมือคนในครอบครัว ลายนิ้วมือที่เราต้องการเพิ่มต่อไปได้เลย อันนี้ผมสาธิตว่าเป็นนิ้วชี้นะครับ คือนิ้วถัดไปที่ผมจะเพิ่ม อ่ะ พอได้ยินเสียงตี๊ดยาวนั่นก็คือสำเร็จแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนิ้วชี้ ก็จะสามารถปลดล็อกได้ แต่ถ้าเป็นนิ้วอื่นๆ อย่างเช่นนิ้วกลาง นิ้วนาง หรือนิ้วโจร หรือนิ้วขโมย หรือนิ้วคนอื่นที่เราไม่ได้ลงทะเบียนไว้ ก็จะไม่สามารถปลดล็อกได้ นะครับ ต่อไปวิธีการลบลายนิ้วมือทั้งหมด วิธีการลบลายนิ้วมือทั้งหมดนะครับ ก็คือกดค้างไว้ แบบเดิมเลย แต่ทีนี้พอมีไฟ แอล อี ดี สีฟ้าขึ้นมาเราก็ยังกดค้างต่อไป จนกว่าเราจะเห็นไฟ แอล อี ดี สีแดงกระพริบนะครับ เนี่ยพอเราเห็นไฟ แอล อี ดี สีแดงกระพริบปุ๊บ เรายืนยันการลบลายนิ้วมือทั้งหมดด้วยการใส่นิ้วมือแอดมินลงไป แค่นี้ ตัวกุญแจก็จะกลับมารีเซ็ตเหมือนเพิ่งออกจากแพ็กเกจใหม่ๆ ก็คือทุกนิ้วสามารถ ปลดล็อกได้หมด เห็นไหมครับ ง่ายๆแค่นี้เอง